สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไว้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการใช้ตัวแปลงภาษาที่อยู่ใน Excel นะครับ อย่างเช่นผมต้องการทำวิจัยแล้วผมต้องการแปลงแบบสอบถามตรงนี้ที่อยู่ใน เอ ห้า ถึง เอ สิบ ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย หรือว่าจะแปลงจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ มาดูว่าเรามีเทคนิคในการทำยังไง เดี๋ยวเริ่มต้นมาผมลบทิ้งส่วนของภาษาไทยทิ้งไปก่อนอ่ะมาดูวิธีการแปลงนะครับ เราเข้ามาที่รีวิวตรงนี้ แล้วเราจะเห็นตัว translate นะฮะ ก็คลิกไปครั้งหนึ่งหรือว่าจะใช้shortcut ก็ได้นะครับ alternate shift แล้วก็ เอฟ เจ็ด เนี่ยผมคลิกตรงนี้ มันจะขึ้นตัว translator ขึ้นมา แล้วพอดีตัวเซลล์ผมอยู่ที่ เอ ห้า เนี่ย มันก็จะเอาตัว เอ ห้า ขึ้นมาใช่ไหมครับ คือเทคนิคง่ายๆเลย ถ้าเราต้องการให้แปลงหลายๆตัว เราก็เลือกเลย อย่างเช่นถ้าผมเลือก เอ ห้า จนถึง เอ สิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอ ห้า ถึง เอ สิบ พอดีเครื่องผมเนี่ยมันตั้งเป็นตัวภาษาไทย มันก็แปลงเป็นภาษาไทย หรือว่าเราจะเอาภาษาเกาหลีก็ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมครับ ก็แปลงเป็นภาษาเกาหลี แต่อันนี้ผมขอใช้กลับมาเป็นภาษาไทยนะฮะ อ่าอันนี้พอแปลงได้แล้วเทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ ปกติ common sense เราก็บอกเราก็ copy ตรงนี้ใช่ไหมครับ Control A เลือกไว้ กด Control C แล้วเราก็มาแปะตรงนี้ กด Control V อ่าคราวนี้สังเกตนะครับปัญหาของมันเนี่ยคำถามพวกนี้มันจะกลายเป็นว่าทุกอย่างอยู่ในตัวเซลล์เดียวนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้แตกมาเป็น หก เซลล์แบบนี้เนี่ยเทคนิคอยู่ตรงนี้เราจะต้องคลิกตรงนี้นะครับ ให้ swap ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งอ่าคราวนี้ตัวภาษาไทยเราอยู่ด้านบนแล้วคราวนี้ผม copy ใหม่นะครับ ผมกด Ctrl A Ctrl C เพื่อ copy แล้วก็มาที่เซลล์นี้ใหม่กด Ctrl V คราวนี้เราจะได้เนี่ยหกข้อออกมาเป็นแบบที่ถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆที่ใช้นะครับอ่าหรือว่าเราอยากจะแปลงจากภาษาไทยก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ อย่างเช่น เราต้องการความมั่นใจแล้วก็เลือกตรงนี้ภาษาไทยตรงนี้ แล้วก็แปลงกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อดูว่า translate back เนี่ยเป็นยังไง เราก็จะได้ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งให้ภาษาอังกฤษไปอยู่ด้านบน แล้วเราก็ copy ตัวนี้ แล้วก็มาแปะ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ออกมาแยกตามเซลล์ที่ถูกต้องอ่ะอันนี้มาดูนะครับว่ามันแปลกลับมาเหมือนไหมโอ้โห อันแรกนี่เหมือนเลยในแง่คำพูด อันที่สองก็เหมือน อันที่สามอ่า purchase เปลี่ยนเป็น buying แต่ก็ดูแล้วแปลกลับไปกลับมานี่ก็โอเคเลยอ่าอันนี้ concern เปลี่ยนเป็น worry ก็ดูแล้วก็ดูค่อนข้างโอเคเลย อันนี้ก็คือเทคนิคที่ใช้ในการแปลตัวแบบสอบถามนะครับ ซึ่งจะทำให้เราทำงานวิจัยได้ง่ายขึ้นเลย ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ